ผักกะเดาเผาหอมพี่น้อง ก้อยไส้อ่อนกับตับ ได้นะ เอา สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินลาบก้อยนำกันมื้อนี้ ผักกับผักกะเดาเผาแล้วพี่น้อง กับผักกาดหิน ก็มากันถั่วพูพี่น้อง มา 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 แซ่บนำกัน กินก้อยพี่น้อง ก้อยตับกับไส้อ่อน ไปตลาด ตลาดนั่นก็มาพี่น้อง พี่ มา แซ่บๆ นำกัน ก้อยตับ ก้อยตับกับไส้อ่อนพี่น้อง มา ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆ ใหม่ๆ เด้อ มื้อนี้นึ่งเองพี่น้อง มา มา พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวมาเด้อ มา แซ่บๆ นำกัน ลูกนกแจ่วข้าว โอ้ แซ่บพี่น้อง มาแม่ ผักกะเดาเผาหอมพี่น้อง ก้อยไส้อ่อนกับตับ ได้นะ กินบักพริกก็สมัครพี่น้อง ตับพี่น้อง ก็เจ๊อ้วนแซ่บนะพี่น้อง กินบักพริกว่าหันจะมักพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด คุ้ยตับ ว่า เอา ว่าซั่น ว่าซั่นว่าซี่เด้อพี่น้อง กินนั่น น้ำปานะมันก็เลยเลอ พริกผงข้าวคั่ว คั่วใหม่พี่น้อง คั่ว คั่วมื้อเช้า สิเฮ็ดยามใดต้องคั่วใหม่เลย ย้านบ่แซ่บ มันสิเสียความรู้สึกกิน เผ็ดค่ะพี่น้อง ขอโทษผู้ใดกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า เบิ่งอยู่จังหวัดใดอำเภอใดคอมเมนต์มาให้เบิ่งนะ มักหรือบ่มัก ขอโทษคนบ่กินดิบจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า